เอาล่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าช่องไมค์กันนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนี่เลยนะครับ นี่ ของใหม่ที่ผมเพิ่งได้มานะครับ วันนี้เลยนะครับ แกะมาเรียบร้อยนี่ ไม่ได้แกะจากคอเลยเนี่ยตัวดีไหมมีอยู่เลยนะ อันนี้จะเป็นที่ชูดใหม่นะครับ ที่ชูดหมุนซ้ายได้หมุนขวาได้นะครับ ซ้ายได้ขวาได้นะ นะครับ ไปเลยนะครับเดี๋ยวขอแกะก่อน โอ้โห โอ้โห มันซีลพลาสติกมา แถมมีเทปกาวติดมาพร้อมเลยครับโอ้ นี่ และนี่ไง นี่ เอามา แล้วยังต้องมาแกะถุงอีกรอบด้วยนะ ถุงเยอะเหลือเกินนะครับ แล้วก็มาแกะอีกเออถุงหนึ่ง นะครับแกะถุงนี้ถุงหนึ่ง นะครับ นี่ ธรรมดานะครับนี่อย่างนี้ เฮ้ย มันต้องต่อด้วยนะครับอันนี้ต้องต่อนะต่อแบบนี้นิดนึง ต่อไม่ยากหรอกนะครับแต่มันไม่ใช่ของแท้นะผมบอกกันนะมันของราคาถูกนะไม่ใช่ของราคาแพงนะ เออได้แล้วครับเอา อ่าเนี่ยได้แล้วได้แล้วนี่เท่อยู่นะเท่อยู่นะ เนี่ย แล้วเวลาใส่ก็ใส่อย่างนี้ครับนี่ไงเห็นไหมมีสองด้านเลยเห็นปะอันนี้อันนี้นะสองด้านเลยใส่ไปอย่างนี้ก็ได้นี่ ครับนี่ รูเนี้ยใส่อย่างนี้นะ ดูนะดูนะ นี่นะครับนี่ นี่ใส่ได้ได้ไหม อันนี้เป็นหมุน อันนี้หมุนขวาหมุนขวา นี่อันนี้เป็นหมุนขวานะครับ อันนี้หมุนขวาอันนี้หมุนขวา อยากรู้หมุนขวาหมุนซ้าย ใช้นี่ไงนี่ อย่างนี้ใช่ไหม อันนี้เป็นหมุนขวานี่เห็นไหม นี่ อันนี้หมุนขวา นี่หมุนขวานะครับ และอันนี้หมุนซ้ายอันหนึ่ง นี่แล้วถ้าเกิดเสียบด้านนี้ตรงนี้นี่ตอนแรกผมเสียบรูนี้ใช่ไหมเสียบรูนี้ผมเสียบรูนี้บ้างอะ ด้านซ้ายบ้างนะด้านซ้ายบ้าง มันจะเป็นหมุนซ้ายครับผมนี่หมุนซ้ายละหมุนซ้ายใช้กับตัวไหนหมุนซ้ายใช้กับตัวนี้ครับ ทีนี้เล่นตัวนี้ได้ละ พอมาก็ใช้มาหมุนซ้ายได้นะครับเนี่ย ดีเลยนะครับนี่ ทำอย่างนี้ครับ ชุดนี่ เล่นได้แล้วครับเล่นมังกรฟ้าได้แล้วแหม เขามากลายหมุนซ้ายแล้วเล่นมังกรฟ้าได้แล้วครับทีนี้ ยอดนะครับทีนี้มาแกะเบกันบ้างดีกว่า อันนี้เป็นเบเบดเบิร์สเอ็ดภาคแซดนะครับ ของถูกเหมือนกันไม่ใช่ของแพงของถูกเหมือนกัน อันนี้มันเหมือนกับถูกแกะมาได้ไงก็ไม่รู้ตัวเดียวไหมมันถุงไหมมันถูกแกะได้ไงไม่รู้ แต่ว่าก็ ของครบ โอ้ย วันนี้นะครับผม แกะแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> มันซีลเทปกาวมานั่นเองครับผมนะเลยแกะยากหน่อยนึงนะ เขาซีลแบบเทปกาวมา อ่า unboxing เปิดละ สติ๊กเกอร์ ดูซีดไงไม่รู้นะครับ ทีนี้เป็น นี่มีสายชุดมาให้นะครับชุดมาให้เพราะว่าเขาไม่มีมันก็เล่นไม่ได้ครับ นี่ทั้งหมดเป็นอย่างเงี้ย ดูดูดู นี่คือทั้งหมดที่เขาให้มาจะมีที่ชุด อ่าที่ชุดกับ สายชุดแต่ละหนึ่งอัน แล้วก็มี ไอ้นี่อีกนะครับมีนี่ด้วย นะกล้องมันนั้นแล้วก็มีนี่นี่ แล้วก็มีนี่ นะครับชุดละหนึ่งอันนี่ไง เหล็กกับเบนะครับเงามากดูดินี่ไม่ใช่ของแท้นะหนักอยู่นะเฮ้ยนี่หนักอยู่นะเนี่ย มีความหนักนิดนึงแล้วก็เงาด้วยครับโอ้โห เงามากครับเงามากโอ้โห เป็นเงาอันนี้น่าจะเป็นโลหะนะเป็นนี้เป็นโลหะนะ ไอ้พวกนี้จะเป็นแบบอลูมิเนียมโลหะนะสีเงินนี่คือโลหะนะเฉพาะสีเงินนะครับคือโลหะนะแต่ว่าเป็นบางๆครับโลหะบางๆเออ เขาให้เบมันแบบอะไรนะ หนักขึ้นนะครับแล้วก็ใส่เนื้อไป driver อะไรก็ไม่รู้ มันทำอะไรไม่ได้อะเป็น driver ธรรมดา แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่แล้วก็บิด หัวบิดยากเหมือนกันครับ กลัวพังเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย ของดูนิดนึง โอเคนะได้แล้ว หมุนได้แล้วนะครับ แต่ว่าเหมือนว่ามันหมุนได้ไม่ค่อยตรงล็อกเท่าไหร่นะครับ อ่าประมาณนี้ครับได้แล้วนี่ มานี้เดี๋ยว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  แล้วก็มีอีกกล่องนึงมีอีกกล่องนึง นี่ เดี๋ยว unboxing ทั้งหมดเลยแล้วกันคราวนี้ อันนี้ก็จะเป็นสั่งมาสามตัวเลยนะครับอันเนี้ย เท่าที่มันมีให้อ่ะเนี่ยอันเนี้ย ราคาเท่ากันนะครับ ราคาประมาณหกสิบ หกสิบเอ็ดบาทหกสิบเก้าบาทนี่แหละครับ มันลดราคาลงมานิดนึงด้วยนะ ก็เลยได้มาสามตัว หมดนี่รวมกันที่ผมซื้อมาคือสองเก้าเก้านะครับ รวมไปที่ชุดหมุนซ้ายนั่นด้วยนะครับ ก็คือสองเก้าเก้า โอ้ย โอเคนะครับก็จะรวมๆกันไว้อย่างนี้เลยแล้วกัน นี่ อันนี้จะเป็น Arculis นะครับอันนี้จะเป็น Arculis เนี่ย เอามา อันนี้คือ Arculis มีที่ชุดมาให้เหมือนกันนี่ชุดมี driver มาให้สติ๊กเกอร์ก็มีนี่ สติ๊กเกอร์คล้ายๆกันเลย ไม่คล้ายกันก็ไม่รู้ นะครับ นี่ Arculis ตอนนี้ก็มีโลหะเหมือนกันนะตอนนี้ก็เป็นโลหะนะครับเป็นโลหะนะจ๊ะตอนนี้ก็เป็นโลหะเพื่อเพิ่มความหนักนะครับโลหะเหมือนกันนี่ ตัวส่วนนี้นี่ตัวส่วนนี้นี่อลูมิเนียมนี่ คือคือพวกนี้ตัวส่วนที่เป็นสีเงินนี่อลูมิเนียมเลยนะครับ รวมหมดเลยนะครับผมนะเพื่อเพิ่มความหนักมีน็อตด้วยนะครับอ่า โอ้มันก็สวยอยู่นะนี่สวยนะราคานี้ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ driver เหมือนกันเป๊ะเลยครับดูครับ เหมือนกันเป๊ะกับไอ้สีฟ้าเลยครับเหมือนกันเด้เลย นะครับ แต่ตัวจะต่างแค่นั้นเอง นอกนั้นเหมือนกันเด้เลย โอ้ อันนี้เหล็กจะต่างกันแล้วเหล็กจะเป็นอย่างนี้ครับเหล็กจะเป็นอย่างนี้ ก็เบาเหมือนกันอะเบาๆเหมือนกัน ใส่ของมันเข้าไปแหละอะ โอเคเรียบร้อยแล้วนี่อาร์คิวลิสเราได้มาแล้วครับ ทีนี้เรามาแกะอีกตัวหนึ่งเลยนะครับแกะต่อเนื่องเลยทั้งหมดเลยทีเดียว นะครับไหนๆก็เห็นแล้วอีกตัวหนึ่งนี้ นี่อันนี้จะเป็น ชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรวะ จะไม่ได้มันชื่อ เอออะไรนะ Emperor เออ Emperor Fornius Emperor Fornius นะครับ เดี๋ยวแกะ Emperor Fornius ก่อนแล้วค่อย เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับแกะก่อน unboxing ให้ดูเลย unboxing ดูเลย unboxing นี่ก็นานนะนะ ใช่หรอกผมแกะสามตัวเลยไง ทีเดียวเลยมันอุตส่าห์มามามาวันนี้พอดีเลยอืม โอเค นะครับ เดี๋ยวประกอบก่อนโอ้ย อันนี้จะแตกต่างแล้วอันนี้จะเป็น driver อย่างงี้ driver อย่างงี้นี่ ตูดมันจะทู่ๆแล้วจะแตกต่างจากอันนี้ดูนะ เห็นไหม เห็นตูดมันไหมอันนี้จะยาวอันนี้จะทู่นะครับ อ่าจะมีความแตกต่างกันแล้วนี่ จะเป็นอย่างนี้ นี่จะเป็นอย่างนี้นี่นี่เอออย่างนี้จะเห็นมากกว่า เปรียบเทียบไปดูนี่นี่ เห็นไหม นี่จะแตกต่างกันแล้ว โอเคมีอะไรต่างกันบ้างแล้ว ส่วน disc จะเป็นเหมือนกับไอ้ของเอ อาคิลิสเลย disc เหมือนอาคิลิสเลยนะครับ ใช้ของมันเองนี่แหละมา ราคาหกสิบเก้าบาทนะครับจะเอาอะไรมากแล้วก็ลดราคาลงไปนิดนึงด้วยนะครับเหลือหกสิบเอ็ดบาทมั้ง หกสิบเอ็ดบาทแล้วหกสิบหกสิบบาทนี่แหละมั้งประมาณนี้แหละครับ ขอลดราคาท่านขอลดราคาจะอะไรมากเนาะ แล้วก็เก็บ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  เก็บแป๊บหนึ่งนะขอเก็บขยะแป๊บหนึ่ง อ่า ให้มันเหลือประมาณนี้ละกันของเยอะเหลือเกินเว้ย แกครับงั้นเดี๋ยวผมจะมาเล่น สติ๊กเกอร์เก็บก่อนนะครับผมจะไม่ติดสติ๊กเกอร์นะสติ๊กเกอร์มัน ผมว่าเราเกิดติดไปมันอาจจะติดไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับผมไม่แกะสติ๊กเกอร์มาติดหรอก เอาไหนก่อนนี้ อันนี้เป็นของแท้นะ ของแท้ ของแท้ ของแท้นอกนั้นปลอมหมดนะครับ เอาไหนก่อนดีล่ะ เอาเป็น สักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอ เก็บของแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวใช้ที่ชุดของมันด้วยเออ ใช้ที่ชุดของมันด้วยนะครับเดี๋ยว แยกไว้แล้วกัน โอเคทางนี้ อันนี้ทางนี้เดี๋ยวแยกมาไว้ก่อนนะครับประกอบกันนะครับของมันค่อนข้างจะเยอะนะครับซื้อมาทีเดียวเลยไงซื้อมาทีเดียวเลยนะครับ นี่อ่าเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวใช้ที่ชุดของมันนี่เดี๋ยวใช้ที่ชุดของมันด้วยนะครับเดี๋ยวช่วยดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ที่ชุดอันกระติดเดียวนะครับเล็กมากเลย แต่ว่าพกพาสะดวกดีนะ แล้วก็นี่เองนะครับใช้สายชุดของมันด้วยนะครับ นี่ นี่ ใช้สายชุดที่ชุดของมันด้วยตัวไหนดีล่ะ เอา นี่ที่เดี๋ยวเอา อาคิลิสกับวาคิลี่แล้วกัน อ่า เดี๋ยวเล่นดูนะครับ ของถูกทั้งคู่นะครับจะเป็นยังไงนะครับเรามาลองดูกันนะครับ อืม อยู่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 เออไม่หล่นไม่หล่นโอเค โอเค งั้นเดี๋ยวชุดเออ เอาคิริสก่อนแล้วกันอาคิริส วาคิริ แค่นี้นะ แค่นี้แหละครับคือมันไม่ค่อยอยู่ อย่าไปหวังอะไรกับไอ้พวกนี้มากเลยครับมันไม่ค่อยอยู่ เออ มันไม่ค่อยจะอยู่นะจะไปหวังมากนะครับผมนะแต่มันก็เล่นได้อยู่เออเล่นได้อยู่ นะครับ โอ้ย เอาที่ชุดดีๆเลยละกันนะครับถ้าอย่างนั้นเอาอันนี้เลยดีไหมลองดูไหมเป็นยังไง ขวา เดี๋ยวเราใช้ที่ชุดอันนี้ดูนะว่าจะเป็นยังไงต่างกันไหม กดชุด หลุดเลย หักเลย โอ้โห โอ้โห เพิ่งจะซื้อมานะเนี่ย เห็นไหมครับเมื่อกี้นี่มันหลุดเลย โอ้ยเนาะ นี่แหละเนาะของถูกเพิ่งจะซื้อมาเองนะเนี่ย หัวจะซื้อมาแมปๆเลยนะครับ แต่ก็แบบนี้แหละเนาะเอาแค่พอเล่นกันแล้วกัน แล้วผมใส่ไม่แน่นเองวะ ลองใหม่ดิ ลองใหม่ โกชุด อ๋อมันติด เนี่ยติด โอ้ย เดี๋ยวใหม่ นี่ได้แล้ว อ่าได้แล้วครับ ก็หมุนดีกว่าเมื่อกี้นะครับแต่ว่าที่ช่วงเมื่อกี้นี่มันไม่ค่อยนั้นอันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ เออหมุนดีกว่าเมื่อกี้อยู่งั้นเรามาเทียบกันไหม เรามาเทียบที่ชุดกันไหม คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะครับผมอยากจะรู้ไงอยากจะรู้ว่า ระหว่างที่ชุดนี้เนี่ยมันอะไรมันต่างอันไหนมันดีกว่ากัน ชุดนี้นั่น ไปเลย โอ้โห ชุดแรงเข้ากันแต่อันเมื่อกี้นี่มันจะสายนะครับเดี๋ยวลองดูที่ชุดเดียวกันเลย เดี๋ยวเราที่ชุดเดียวกัน ชุดไหนก่อนดี เดี๋ยวเราช่วยเป็นวาคิวรี่ก่อนวาคิวรี่ และชุด อาคิวริส เย้นี่นี่สู้แล้วสู้แล้วเอ้ยเอ้ย เอ้ย ของถูกครับอย่าไปหวังอะไรมากนะแต่ว่ามันดีกว่าเมื่อกี้นี่จริง มันดีกว่าเมื่อกี้นี่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยว ลองอันนี้ไหม นี่ลองนี้ไหมเออเราลองดูใหม่บ้างนะครับ โอเค เรามาลองดูบ้างนะครับอันใหม่บ้าง สู้กับ อาคิริสต่อแล้วกันมา นี่ ฟอร์นิอุสดวลกับ อาคิริส กูเพิ่งชุดไปเมื่อกี้เอง กระแทกอย่างแรงเลย แตกไหมเนี่ย ทีนี้เราลองมาดู ฟอร์นิอุส อ่าเรามาดูฟอร์นิอุสบ้าง ฟอร์นิอุส สู้กับวาคิรีบ้างคราวนี้ ช่วยฟอร์นิอุสก่อนฟอร์นิอุส เอาหลุด เฮ้ย ของถูกก็อย่างเงี้ยมีปัญหามากเลยเนี่ยฟอร์นิอุส วาคิรี วาคิรี โอ้ยวิ่งว่อนเลยวะ ว่าแต่ทำไมฟอร์นิอุสหมดแรงเร็วจังวะ เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ อะไรวะเมื่อกี้ไม่หมดแรงเร็วจัง ยังไม่ทำอะไรเลยฟอร์นิอุสลูกพ่อทำไมหมดแรงเร็วจังวะลูกพ่อฟอร์นิอุส แรงๆเลยคราวนี้ วางคินี่ นี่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 คราวนี้ดวลกันแล้วนี่นี่อ้าวเข้าไปไปอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าว ฟอร์นิอุสแพ้แรงแค่ไหนก็แพ้อยู่ดี นะครับ แล้วไม่ burst ด้วยไม่แก๊กเลย โอเคนะครับก็ ของราคานี้ก็จะประมาณนี้นี่แหละนะครับ เดี๋ยวมาลองอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนๆก็ลองของก็แล้วของลองของแท้บ้าง ของแท้มาลองบ้าง นะครับ เอาเป็นอันนี้หมุนซ้ายเอ้ยอันนี้หมุนขวา หมุนขวาหมุนขวาเออ ลองมาให้ดูแล้วกันหมุนขวา โก ชุด ของแท้ของแท้หมุนขวาปะทะ ของแท้หมุนซ้าย มาเดี๋ยวจัดให้เลย แท้หมุนขวาปะทะของแท้หมุนซ้ายนะครับ มา จัดไป นี่นี่นี่ตัวหนึ่งหมุนขวาตัวหมุนซ้ายนี่เป็นไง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  ผมมีที่ชุดแบบนี้แค่เดียวนะต้องขออภัยด้วย หัวสู้นานอยู่นะเนี่ย เอ้ย ชนะเว้ยไม่ชนะโอ้ย เดี๋ยวนึง มันดูเหมือนยังไงยังไงอยู่นะ สักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอลองอีกรอบนึงแล้วกัน รอบนี้สุดท้ายแล้วจะปิดคลิปแล้วนะ ผมแค่จะมาลองที่ชุดเฉยๆว่ามันเป็นยังไงนะครับ three two one go shoot หมุนซ้าย ปะทะ หมุนขวา ชุด ไอ้สุดท้ายนี่ก็แพ้อยู่ดี ช่วยพร้อมๆกันเลยนะ ใครแพ้ก็เก่านะครับ สรุปไอ้นี่ก็เล่นได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับ ก็ได้อยู่นะเล่นได้อยู่ก็ดีอยู่ พอได้อยู่พอได้อยู่ครับโอเคครับ ผมก็มาเล่นให้ดูแค่นี้แล้วกันเนาะ โอเคนะครับก็ สำหรับไอ้สามตัวนี้ นะครับ ก็ถือว่าพอเล่นได้นะครับ พอใช้ได้นะครับอันนี้มารีวิวดูเฉยๆนะครับโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ไลค์ กดแชร์กด subscribe ข้างล่างเลยนะครับ ถ้าอยากจะมีคลิปอะไรอีกอยากจะเล่นเกมอะไรอีกหรืออยากจะดูอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคนะครับก็ตามที่หมาชอบผมที่ว่าพี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับ ทีนี้ก็ bye bye ครับ เย้